สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับแม่งยังแม่งยังอ่ะ
โอ้ยโอ้ยบล็อกตาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบล็อกลูกเดี๋ยวค่อยบล็อกเดี๋ยวค่อยบล็อกเดี๋ยวค่อยบล็อก
แม่งยังล่ะแม่งยังล่ะ
แต่งหน้าแต่งหน้าสิคือรับเลย
โอ้หมอลำมาใหม่บ่นี่
แมนแมนแมน
โอ้
แป้งแป้งเอารีบเอารีบเขียนโหลดเอารีบเขียนโหลด
โอ้เอาเอาเอาโอ้อีหลาแต่งปาดปาดป๋อมแปมป๋อมแปมแต่งสวยๆด้วยลูกป๋อมแปมแต่งให้เขาสวยๆด้วยลูกเด้อ
ยายยายคอยเป็นคนอีสานคือกันน่ะละ
เนี่ยเออ
คอยเลยเว้าอีสานได้
โอ้
มาหัวใจคนสวยแล้วสู
โอ้โหโหโห
กีฬามาแต่งให้น้อย
เออโอ้ปาดปาด
ปาด
ปาดโอ้มีคิวว่ะโอ้เขียนคิวให้พ่อเอา
มันบอก
มองนี้มันก็ยังลุบลุบแท้
ทานนะ
เออสวยแล้วปาดงามขนาดนั้น้
เอ ย
เอาละ
เออ
บล็อกตาบล็อกตา
บอกตาเออบอกตา
บล็อกตา
บอกตาเลย
เออ
ตาเนี่ย
เออเออแจ๋วเออ
ผู้ดังไปผู้ดัง
ผู้ดังฝากไว้ธนาคารเขียนดังให้เออเขียนดังเออดังดังให้โด่งโด่ง
ละท่าก้อนเฮ้าแม่
โอ้
มึงดูมึงดูมึงดูเออ
ปาด
เออ
เอาฟาดมึงดูฟาดมาได้ลูกขึ้น
ลุกขึ้นฟาดมาดิ
ลูกขึ้นฟาดมึงดูเดินดังเด้อเดินเดินดังเด้อ
ฮึบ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 เออ
สุดยอดที่นี่
ยายเป็นคนอีสาน ยายอยู่กาฬสินธุ์หุ่นบ้านบ้านเล่าน่ะนะ
โอ้เอาลุกขึ้นบ้างลุกขึ้นบ้าง
แต่ถ้าแปลก
ลองลุกขึ้นฟาดมึงดู
ลุกขึ้นบ้างลุกขึ้นดู
อ่ะลุกลุกอ่ะเดอเดอดึงเดอเดอเดอดังเดอเดอดังเดอเดอเดอดังเดอตึ๊บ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 ฮึบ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 เออดังเดอเดอเดอดังเดอเดอดังเดอเดอเดอดังเดอฮึบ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 เออสาวหน้าฮ้านได้ดิ
ตัวตึงสร้างตะลุ
สิสิขึ้นเวทีพร้อมป๋อมแปมแม่นบ่
พ่อแม่จ้าคอยสิเต้นอยู่ล่าง
บ่ขึ้นบ่ขึ้นเวทีกับป๋อมแปมบ่
บ้า
อ้าวบ่ได้มาสมัครเป็นนางเอกติ
นางเอกจากสายละลิเกนนางตลกหันบอ
บ่
นางตลกนะบอ
ตลกบ่ต้องเล่น ฟังฟังฟังตลกบ่ต้องเล่นไปเป็นนางเอกกับป๋อมแปมเลย ออกสากสามเด้อสากสามเป็นนางเอกน้อย
ไปไปไปก็ได้
เตะมือเอ ว่าไงลูกสาว เอาไปนะหมอ นี่ เวลาป๋อมแปมยางออกฉากแล้วเขาจะแต่แต่ลั่นแต่ลั่นแต่ลั่นแต่เอาลุกขึ้นที่ละลุกขึ้นที่ละเด้อแต่แต่ลั่นแต่ยางตามที่ละมันแต่แต่ลั่นแต่ลั่นแต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่ยางตามมายังบอกว่าให้ตามนางเอกนี่ป๋อมแปมเอานี่ตามนางเอกมาตามนางเอกมาแต่แต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่ลั่นแต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่ลั่นแต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่เอาก็ฟอนเอาน้องได้ไหมล่ะ
เอาคันฟอดผู้ใดจะถือกล้องให้นะ
เอา ฟอนเอาน้องเนี่ยเอาแต่แต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่ลั่นแต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่แต่ลั่นแต่นางเอกหน่อยครับนางเอกหน่อยนางเอกใหม่โอ้โอ้เดี๋ยวนางเอกใหม่แล้วเอาเบิร์ดเลยมันบอ
จ้า
เอาหนึ่งสองสามมานางเอกเข้ามากล้องมานางเอกเข้ามาแล้วๆขยับเข้ามาอีกนางเอก
เข้ามา
เข้ามานางเอกหน่อยนะเอาหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสาม
ช้ากว่านะโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ
เอาโทรศัพท์มันสั่น
นางเอกแล้ว สวยน่ารักน่ารัก
โอ้ยน่ารักจริงๆน่ารักมากไปเดี๋ยวพาไปสมัครกับพ่อโจ
ไดเนาะจอไดเนาะ
ฮะเดี๋ยวพาไปสมัครเป็นนางเอกกับพ่อโจ
ไหนอยู่สาย
หนูอยากเป็นไอดอลบอกเงี้ยหนูอยากเป็นนางเอกหมอลำไอดอลบอกงี้เด้อ
ดู
เดี๋ยว
บางทีใครใครบรุษประเพลงข่อยก็เต้นนั่นแหล
เอ้
ว
อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปสมัครหลังฮ้านหอบฝันมาเหมือนน้องอุ๋งอิงเอาพอ
เอาเอาเอา
อันนี้น้องน้องอะไรนะนี่น้องอะไรฮะ
ยังก็
ซื้อหยังเจ้าของเนี่ยเจ้าของซื้อหยัง
เหมย
เปย
สายาเมยรี
เหมยลี่โอ้เดี๋ยวตั้งให้เด้อใหม่เด้อเอาชื่อใหม่เด้อเหมยลี่เพชรบ้านแพง
ค่ะ
โอเคเนาะพบกับนางเอกหน้าใหม่ไฟแรงเหมยลี่เพชรบ้านแพงพูดล่ะถึงใจหลายอันดับแรกจะส่งเข้าประกวดกันมือแรง
ประกวดอย่างน้อย
หอบฝันมาหลังฮ้านบอบอนี่นี่เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเดี๋ยวจะเสกซ่าผมเด้อเสกซ่าบนเวทีเนาะถ้าโอเคผ่านพอโจ้หลับเลยโอเคมาถ้าเสียงผ่านล่ำผ่านพอโจ้หลับเลย
เอา
เอาบ่
สอนสอนคอยร้องเพลงแด
เอ้ยสองคอยลองเพลงห้องเพลงอย่างเป็นเอา ฮ้องเพลงหยังเป็นเอา ร้องไม่เป็นรำเป็นไม่เป็นไรนี่เห็นไหมนี่เขารำนี่ข้างบนเห็นไหมน่ะ ชอบเหรอ คุณน่ะเขารำบนเวทีนู่นน่ะ เออเดี๋ยวมือแรงเด้อพอโจมาก่อนเดี๋ยวจะมาหับเด้อโอเคเนาะแทะมือ โอเคโอ้ย <laughs> เอาละพี่น้องเอ้ย ป๋อมแปมเจอนางเอกคู่แข่งนางเอก นางเอก พร้อมสีมา ล่ำน้ำครับ โอ้บรรยากาศพี่น้องหลายดี สุดยอดเลย สวัสดีจ้า โอ้บรรยากาศครับพี่น้องครับ ดีใจกับผู้จัดทาง เพชรบูรณ์ครับพี่น้องครับ คนหลายดีครับพี่น้องครับ เอาเอาเอานี่ยังกุ๊กกุ๊กกุนกุนทั้งหมด แม่งยังนี่ แม่งยังมานี่ โหลดละติปะนี่
โหลดแล้ว
เปิดเร็วขนาดเนาะ
มันบ่มีเน็ต เน็ตมันช้าแรง คนเข้ามาหลายแม่นบ่ ห
เออุ้
มเข้ามาเทื่อเดียว ว่างหั้นยังได้อยู่ เดี๋ยวนี้บ่ได้เลย
โอ้ เอาครับคลิปนี้บสันมายากครับฝากไว้สำนีครับเดี๋ยวสิบท่านไหนกันใช่ครับเพิ่นโหลดแล้วพุ่น ป้อน
พัฒนาวิธีกับหา
บาทนี่ไปหาแดกๆเลย เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนีครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ดันให้ถึงแสน subscribe นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ